สำหรับบทที่ 13 จะเป็นการพูดถึงการเดินทางโดยทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่นมาเกาะเกร็ดนะครับ เดินทางทำอย่างไรนะครับคำศัพท์ที่ควรรู้นะก็คือคำว่านะ take the bus นะครับ takes the bus นะครับนะคำว่า across แปลว่าข้ามนะ public bus เนี่ยแปลว่ารถบัสก็คือรถโดยสารสาธารณะนะครับ walk to นะครับ you can walk to หรือคำว่า stop at นะครับ โอเค อีกคำหนึ่งคือคำว่า by boat นะครับ ก็คือโดยทางเรือนะครับคำว่า by bus แปลว่าโดยรถเมล์นะครับ หรือว่าโดยรถโดยสารประจำทางนะครับ Take the เจ้าพระยา Express boat from Bangkok to ปากเกร็ดนะครับ การเดินทางก็อาจจะพูดได้ว่า take the เจ้าพระยา Express boat from Bangkok to ปากเกร็ดนะครับ ก็คือนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาจากกรุงเทพมายังอำเภอปากเกร็ดนะครับ Then walk to วัดสนามเหนือ Temple Then walk to วัดสนามเหนือ Temple ก็จะรู้จักวัดสนามเหนือนะครับ แล้วก็เดินไปที่วัดสนามเหนือ จริง ๆ ก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปก็ได้นะครับ And take a ferry across the river to Great Island. Take a ferry across the river to Great Island แล้วก็ take a ferry แปลว่านั่งเรือข้ามฟากนะครับ to Great Island นะครับ อันนี้ก็เราอาจจะมีสำนวนอื่นที่เราสามารถพูดได้อย่างเช่น take a public bus to ปากเกร็ด district นะครับ You can take a public bus to ปากเกร็ด district นะครับ ก็คือนั่งรถเมล์ไปอำเภอปากเกร็ด then walk to วัดสนามเหนือ temple นะจริงๆก็ไปได้หลายทิศทางนะครับ ไม่ใช่วัดสนามเหนือแห่งเดียวนะครับ Then take a ferry across the river to Great Island. Then take a ferry across the river to Great Island แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ หรืออาจจะบอกว่า oh, you can come here to Great Island by taxi นะครับ Taking a taxi is very easy. Taking a taxi is very easy.
การนั่งรถแท็กซี่ก็สะดวกดีนะครับง่ายๆ You can take a taxi from Bangkok to Phuket. You can take a taxi from Bangkok to Phuket หรือว่า you can take a taxi from Phuket to Bangkok ก็ได้นะครับ นั่งรถแท็กซี่จากปากเกร็ดไปในเมืองในกรุงเทพก็ได้ โอเคนะครับสำหรับบทนี้ก็คือ การเดินทางไปมาเกาะเกร็ดนะครับ